สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน วันนี้ผมมาร์ทดีดีคอมพิวเตอร์ มาอยู่ที่ร้านซาลังนะครับ ร้านซาลังก็จะเป็นร้านแนวปิ้งย่างนะครับ แล้วก็มีชาบูด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นร้านอาหารที่ผมไปมาทานบ่อยเหมือนกันเลย แล้วก็วันนี้มีโอกาสก็เลย มาถ่ายรีวิวเป็นช่วงของมาร์ทพาแดกนะครับ <laughs> โอเค เข้ามาเลยนะครับ ร้านก็จะมีประมาณนี้ อ่าฮะ ร้านก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้มีน้องยุทธมาช่วย จองคิวไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อ่าฮะ อาหารก็วันนี้อาหารมีอะไรบ้างครับน้องยุทธ ไหนโชว์เมนูให้
อาหารนะครับก็จะมี
คุณผู้ชมหน่อยสิ
นะครับ ก็จะมีหมูหันสไลด์นะครับ หมูหมักชาบูนะครับปลาหมึกไก่ปลาแซลมอนเนื้อเป็ด สันนอกโคขุนนะครับหอยแมงภู่นะครับ เชียงกี้ใช่ไหมประมาณนั้นนะผมอ่านไม่ออกเต้าหู้ปลาลูกชิ้นกุ้ง ชุดผักชาบู ไข่ไก่ นะครับ แล้วก็จะมีพวกเนื้อสามชั้นปูอัดปลาดอลลี่ปลากระพงเบคอน กุ้งหัวใจหมูเครื่องในอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะเป็นพวกลูกชิ้นทั้งหลายแหละนะครับ
ปกติแล้วน้องยุทธ
ก็จะมีข้าวยำเกาหลีด้วยนะ มีซุปกิมจิด้วย มีคิมบับด้วย ใช่แม่งน่ากินหมดเลยบอกเลย จริง
<laughs> ปกติแล้ว จะให้ดูน้ำจิ้มนะครับ จะเห็นว่าน้ำจิ้มก็จะมี หลายแบบเหมือนกัน น้องยุทธปกติชอบน้ำจิ้มแบบไหนบ้างครับ
ชอบน้ำจิ้มไอ้เนี่ย
โคน้ำจิ้มอะไรวะ
บอกไม่ถูกแต่รู้ว่ามันอร่อยมากครับ
เปิดชาบูให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับ
กำลัง จะเป็น ต้มยำนะครับ ต้มยำสูตรของที่ร้านนะครับไม่เหมือนใครนะครับไม่มีใครเหมือนนะครับ
อย่าบอกว่าน้ำต้มยำโอ้ย
มาก
นี่ระหว่างพูดนี่ถึงกับต้องกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่
เลย
<laughs> นอกจากนั้นนะครับ กลับมาที่มาร์ทนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัว ร้านเนี่ยนอกจากมีพวกนี้แล้วก็ยังจะมีเรื่องของ อะไรเลยวะ ไอติมเดี๋ยวพามาดูไอติมกัน เปิดเลยนะครับ ขออนุญาต เอ๊ะ ขอปรับกล้องนิดนึงกล้องค้าง โอเคเรื่องนะ ติดพี่เจฟนิดนึงนะครับขอบคุณ พี่เจฟด้วยที่มาช่วยส่องไฟให้ ไอติมจะเห็นว่า มีเยอะมาก แล้วก็ น่ากินมากนะครับ อันนี้อยู่ในบุฟเฟ่ต์นะครับ แดกไม่อั้นนะครับ ถ้าเกิดว่า ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะ กินกันแบบ เมามันมาก โอเค กลับมาที่หน้า คราวนี้นะครับ นี่คือจะเป็นคุณเจ้าของร้านนะครับกำลังดูบอลอยู่นะครับ สวัสดีครับพี่บอม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่บอมครับ ผมในฐานะที่มากิน ชาบูพี่บอมบ่อยมากเลย พี่บอมมีเคล็ดลับอะไรครับ ใส่กัญชาไว้หรือเปล่าครับ
ตอนแรกๆก็ต้องใส่บ้างครับเพื่อให้ลูกค้าติด แต่หลังๆไม่ใส่แล้วครับ
<laughs> โอเคครับ โอเค ก็วันนี้เราก็มารีวิวสั้นๆนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่บอมด้วยนะครับสำหรับสถานที่ แล้วก็ อันนี้กินฟรีไม่ใช่กินฟรีนะครับ มาจ่ายเงินนะครับ <laughs> แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นหน้าม้า อันนี้มาจ่ายเงินนะครับ แล้วก็ จ่ายเงินนะครับ รีวิวก็ทำเองนะครับ ไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าเราชอบทานแล้วก็มาแนะนำกัน โอเคครับ สวัสดีครับ มันคือ
ใช้แล้วก็ตื่น
เน ย อืด โอ้ย อืด อุด เอาเบคอนอุดไว้ไม่ให้เนยมันตกลงไป ขอบคุณครับ วันนี้โชคดีมาก มีปลาหมึกไข่ไอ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  มันคือ หมูหมัก ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างปิ้งปิ้งปิ้งย่าง
เขาบอกว่า มันเป็นหมูหมักที่
อร่อยสุดใน3โลกแล้ว
ได้รับความนิยม
ขอบคุณครับ
ในหมู่ขาแดกมาก โดยมีเบคอนตามมาเป็นอันดับ2หมูหมักนี่รสชาติเข้มข้นนะครับ หอมซอส อะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า แม่งจิ้มกับน้ำจิ้มนี้ครับ น้ำจิ้มเนี่ย ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าน้ำจิ้มอะไร แหลมมาก โอเคขอไปแดกต่อนะครับ สวัสดีครับ
น้องกุ้ง จะพาหนูลงน้ำ
เห็นผมสดๆไหมผมกำลังจะลงไปอาบน้ำแล้ว
อย่าลืมมากินกันเยอะๆนะครับ เด็ดมากบอกเลย
แล้วก็ ต้องบอกว่า อร่อยครับ ชอบทีนี้จริงๆที่ชอบก็คือ สรุปนิดนึงนะก็เหมือน อาหารสะอาดเนาะ สะอาดแล้วก็บริการดีแล้วก็ไวนะไม่รอนาน แล้วก็แบบมันมีทั้งปิ้งย่างทั้งชาบู และชาบูมีน้ำซุป2รสอีก นะครับก็ โดยแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามัน จับมากเลย หมดแรง โอเคครับก็ไม่ยืดเยอะละขอบคุณมากครับที่ติดตามชมยังไงอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ